อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆวันนี้ก็จะมา เอาอีกเหรียญให้ดูเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ รุ่นที่ผมชอบเลยอีกเหรียญหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งเลยอะ เก้าแชร์ครับ นี่ก็เพิ่งสั่งมา จากพี่ในเฟซนะครับ ก็ราคาแบ่งปันมา อ่าตามนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีเนื้ออะไรบ้าง นี่ครับ แต่แต่ชุดนี้ผมไม่ได้สั่งเนื้อเงินมานะ อันนี้ก็เดี๋ยวฝาไม่ค่อยดี ชัดไหมอันนี้ ก็ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เลขเจ็ดศูนย์ ลงยาเหลือง ขอบน้ำเงินนะครับ เจ็ดหกนะเขาเขียนว่าเจ็ด เจ็ดหกอะไรนี้มันเจ็ดศูนย์ นี่นะครับเหรียญมีชีวิตครับหน้าเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จมูกร้อยนะครับ ก็มีสามเหรียญที่ลูกค้าปิดไปแล้วก็คือเหรียญเนี่ยครับลูกค้าปิดไปแล้ว ก็รอส่งให้ลูกค้าครับ เอามาทำคลิปก่อน นะครับ ส่วนตัวผมเก็บไว้อีกนะฮะ อยู่ข้างในห้องอีกแต่ไม่ได้เอาออกมา เอาให้ดูเหรียญที่เพิ่งส่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ รีวิวให้ดู เหรียญแรก เหรียญที่สองครับ นี่ครับ จะเป็นเนื้อ สอง เค ก็สวยๆเลยครับ สอง เค ก็ ประมาณนี้เลยแล้วกัน ให้ดูเนื้อ สอง เค จะด้านๆครับ คือลูกค้าไม่ ไม่ต้องตกใจนะที่ผมตัดตรงนี้ออกอ่ะเวลาส่งไปอ่ะ ผมเอาไป ถ่ายรูปไงบางทีมันไม่ค่อยชัดครับบางทีเราใช้กล้องอ่ะ ใช้กล้องซูมเข้าไปอ่ะ แสงไอ้จากซีนเนี่ยมันจะสะท้อนไงมันจะไม่ค่อยชัดเนี่ยครับ ครับตามนี้นะครับอันนี้เป็น สอง เค ก็เนื้อหายากเหมือนกันครับเพราะว่าเก้าแชร์ส่วนมากจะเป็นเนื้อเงินนะ นะครับเหรียญที่สอง
โอเค
เหรียญที่สามครับ อัลปาก้านะครับอันนี้ น่าจะเป็นอัลปาก้าครับอันนี้ อัลปาก้านะครับลงยาน้ำเงินลงยาขอบ นะครับ นี่นะ สวยๆเลยครับองค์นี้ยังไม่ได้ปล่อยนะ จมูกร้อยครับ ดู นะครับ เนี่ยครับ ผมแกะมาให้ดู จมูกร้อย ดูครับ บางทีมุมกล้องที่ผมถ่ายมันอาจจะไม่สวยไง แต่มุมที่เนี่ย อันนี้ชัดเลย จมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะใส่ไว้อย่างเงี้ยครับ นี่ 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 นี่ใช่ไหมครับ เวลาปิดปุ๊บ ก็ไม่โดนนะ เห็นนะ จะมีฟองน้ำอยู่ ปลอดภัยครับ บางทีลูกค้าถามมุมกล้องมันจมูกร้อยเปล่าก็ เพราะว่าทุกกล่องบางทีผม ผมแกะออกมาจากลุ้นไง ผมไม่สามารถที่จะแบบว่า ถ้าเกิดผมแกะมาเงี้ย บางทีอะ จมูกเขาแบบไม่ร้อยอยู่แล้วอะ แล้วผมแกะมาเงี้ย ไม่รู้ทำไงครับ ก็ต้องแบบไปอย่างนั้นเลย อันนี้เป็นหมายเลข เป็นลายเสือนะครับ เลข แปดแปด ดูได้ชัดปะ นี่นะ เลข แปดแปด ลายเสือครับ น่าจะเป็นอะไรนะ อัลปาก้าปะ อัลปาก้านะ อื้อหือ อักขระยันต์อันนี้ นี่ครับ อัลปาก้าลายเสือ เก็บครับ เหรียญนี้ผมบอกเลยว่าผมเก็บ ชอบมากๆครับ ชอบจริงๆ อันไหนเลข อันไหนเป็นมงคลอะไรเงี้ย ผมเก็บหมดนะฮะ ส่วนใหญ่นะ เพราะว่าอนาคตเราไม่รู้ครับ ว่าอนาคตเป็นยังไง แต่ปัจจุบันนี้ผม ราคาก็แรงนะ สำหรับคนเล่นเลขเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ เนื้อนี่ไม่จำเป็นเลยอะ บางคนอะ บางคนนะลูกค้าผมนะหาเลขอย่างเดียวครับ เลขตรงวันเกิด เลขปีเกิด เลขอะไรเงี้ยครับ เลขเก้า เก้า เก้าเก้า อะไรเงี้ยครับ จะหา อันนี้เป็นแปด อันนี้เป็นแปดแปดเนี่ย อัลปาก้า เงาแวบครับ ผมบอกเลย เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าติดตามเลยอ่ะ ผมว่า ผม ผมเลยอย่างชอบนะครับ อีกเหรียญหนึ่งเหมือนกันครับ นี่ อันนี้เป็น อัลปาก้าเหมือนกันครับ อัลปาก้า ลงยาส้มครับ ลงยาส้ม ลงยาขอบน้ำเงิน นี่ครับ หน้านี่เหมือนหลวงพ่อท่านจริงๆเลยนะฮะ ดู เลขอะไรเอ่ย อันนี้เป็น สามสามครับ <laughs> สามสาม อืม อีกแล้วนะครับ ก็คงจะเก็บครับ สามสามนี่ผมเก็บนะ นี่นะครับ ตามนี้เลย เก็บนะครับ เก็บเข้ากุ ผมชอบนะ ผม ผม ผมชอบเป็นพิเศษเลย เก้าแชะเนี่ย เพื่อนๆก็จะรู้ถ้า ถ้ามีเฟซผมจะรู้เลยว่าผมนี่สายนี้เลย สายเหนียวเลย นี่ครับ เก็บนะครับ สวยๆครับ จัดไป เหรียญหนึ่ง เลขสวยนะครับ นะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่ง เป็น ทองทิพย์นะครับ ลงยาชมพูลงยาขอบนะครับ ก็ อีกเหรียญหนึ่งก็ลงยาสวยอยู่ครับ เลข หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสาม อ่ะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสาม ก็สวยครับ เลข เลขหนึ่งหนึ่งมาข้างหน้า ก็ลงยาสีนี้ เด่นไปอีกแบบฮะ ก็ตามนี้เลย หลายแบบครับ นี่ ดูไปอีก แล้วก็อีกสองกล่อง จึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ เอ่อ สองเค ป่ะ ใช่ป่ะ ผม ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่โคตรเด่น ดูครับ ลงยาโคตรเด่น จมูกเป็นรอยหน่อยนะ แต่ก็ไม่ แต่ก็ไม่แบนนะ เห็นไหม เนื้อนี้จะ จะ จมูกจะเป็นรอย แต่ส่วนใหญ่ เจ็ดสี่ครับ นี่ครับ ลง ลงยาแดงนะฮะ อ่ะ สวยๆเลย อ่ะ ดู เก้าแชะ ราคายังแรงอยู่นะครับ เก้าแชะเนี่ย ก็ ใครจับ ใครจับต้องได้ก็รีบจับไว้ครับ ราคายังแรงอยู่ โอเค ต่อมาก็เหรียญสุดท้ายครับ เลขเจ็ดสิบสี่ ลงยาส้ม ขอบน้ำเงินครับ เจ็ดสี่เก้าแชะเหมือนกัน ใช่ว่าเจ็ดสี่ไม่ใช่เป็นเจ็ดหกหรือเปล่า เจ็ดหกครับเรียงสลับ พอดีว่าลูกค้าเขาส่งมาให้ผม เขาเขียนเลขนี้มาไง ผมก็ไปอ่านเจ็ดสี่มาดูนี้ เอ้าเจ็ดหกนี่หว่า เรียงสลับครับ บอกเลยไปได้แน่นอน นี่ครับสนใจเช่าต่อก็ทักมานะครับผมไม่ผมผมไม่แน่ใจว่าเหลือองค์ไหนบ้างนะเพราะว่า ปิดไปหลายองค์แล้วนะปิดไปสามองค์แล้วมั้ง นะครับก็ นี้ก็เอาฝากมาให้ดู เก้าแชะ นี่เก้าแชะ สายเหนียวต้องมีติดติดไม้ติดมือไว้บ้างครับสายเหนียว นะครับ มีติดไม้ติดมือไว้ แน่นอน ตามนี้เลยครับก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าสนใจจะให้รีวิวรุ่นไหนก็เม้นมาพูดคุยกันได้ครับ ช่วงนี้ผมตอบไม่ทันเลยทั้งในช่องทั้ง ในเฟซทั้งประมูลช่วงนี้ ลงประมูลเยอะอยู่นะครับวันหนึ่งก็หลายสิบกล่องอยู่ ปล่อยแค่ช่วงค่ำคืน ก็สนใจก็เนี่ยครับทักมาคุยได้ครับ บางคนทักมาผมไม่ตอบไม่ใช่ว่าผมหยิ่งนะ <laughs> ผมตอบไม่ทัน นะครับ ผมตอบไม่ทันนะ ก็ยังไงก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับก็เอาไว้คลิปหน้าเจอกันว่าจะเป็นรุ่นไหนสวัสดีครับ